เราว่าไม่มีชื่อเธออยู่ใน guest list นะ
พอดีดีเซลส่ง invitation มาให้อะค่ะ
ดาลี่เบกกิ้งโซดาเฟรชมินต์วิปโฟมหนานุ่ม ฟันขาววิ้ง ปากหอมปิ๊งเลย
วันนี้ดูดีนะ
ขอบคุณค่ะ เอ่อ ชุดนี้โตเกียวเพื่อนหนูช่วย styling ให้ค่ะ ส่วนที่มาของชุด หนูลองตีความจากกวีเรื่อง
The Conference of the Birds นกซีเมิร์กเป็น feel feel นกเทพอะมึง
ที่นกทุกตัวต่างออกตามหาเพื่อที่จะให้มันอะมาเป็นผู้นำ
แต่กว่าจะถึงวังของนกนี้ได้อะต้องผ่านบททดสอบหลาย ๆ ด่าน พอพวกมันไปถึงวัง มันเจอแค่บ่อน้ำที่อยู่กลางวังอะมึง พอพวกมันเดินไปดู ก็เห็นเป็นเงาสะท้อนของตัวเอง
เงาสะท้อนของเหล่านกในแอ่งน้ำตีความมาได้ดี
ตีความได้ว่า นกที่ผ่านบททดสอบจนมาถึงที่นี่ได้ นั่นแหละคือนกซีเมิร์ก
น่าประทับใจนะ วันศุกร์นี้เราจะมี cast สำหรับโชว์ใหม่ของเรา จะให้จิ๊บติดต่อไปเนาะ
TASTE เด็กเจนแซ่บดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD
สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย